เดี๋ยวช่วยร้องกันบ้างนะคะเพลงนี้ ใครที่เคย hurt หรือว่าอกหักบ้างไหมคะ อุ้ย งั้นเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะ ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันที่แค่นั้น ไม่เคยคิดไปเป็นอย่างบัวช้ำเธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ นี่เพลงพี่พัชชารู้จักกันด้วย ช่วยกันร้องนะคะ นั่งกันแล้ว คงทวนเข็มความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักเพื่อเธอแค่ไหน นานเท่าไหร่ จะตัดใจยังไง ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ กว่าจะรู้สึกขนาดนี้ มันเนิ่นนานแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อรักใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หายใจ ก็ไม่พอ ช่วยกันร้องนะคะรอบสุดท้ายแล้ว นั่ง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  ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไป ไหมเธอ ค่ะก็เป็นเพลงของพี่พัชชานั่นเองขอยืมหยิบมาร้องนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน ค่ะชื่อ Hongyok นะคะมาจากบ้าน เอ เอฟ สิบ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย เอ เอฟ สิบ ประกวดแล้วเราประกวดเสร็จแล้วนะคะกำลังจะมี เอ เอฟ สิบเอ็ด ด้วยซึ่งในเดือนนี้เดี๋ยวก็ไปสมัครกันได้เนาะที่ภาคกลาง <laughs> ขายของอ่ะยังไงก็วันนี้ดีใจมากนะคะที่ได้มาร่วมงานของมหาลัยกรุงเทพเพราะว่าได้เป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่มานานมากกำลังจะจบแล้วด้วย ค่ะยังไงเพลงต่อไปค่ะเป็นเพลงสากลไปฟังกันเลยค่ะ